เปิดโปรแกรม ArtCut ขึ้นมา ตั้งไซส์ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ก็ห้าสิบร้อยหนึ่งก็ได้นะครับนี่เครื่องเล็กก็สามสิบห้าสิบ เขียนขึ้นมา แล้วไปไฟล์ Import นะครับ Import ตัวสิงแม็กเข้ามา นี่มันจะตีลังกาอยู่ นี่ตีลังกาเราจับมันมาไว้ตรงไหนก็ได้นะครับให้คลิกขวา transform mirror โอเคมันตีลังกากลับ พอกลับปุ๊บเราจะลบสามมุมนะครับมุมที่หนึ่งให้ครอบมัน ครอบลบอันนี้มุมนี้ห้ามลบนะตัวนี้เป็นจุดกำหนดในการตัดเลยนะถ้าลบไปที่ตัดไม่ตรงเลย นะครับนี่เอาไว้ตรงไหนก็ได้นี่ถ้าเราจะตัดเราก็สั่งไฟล์ cut plot yes ตรงนี้คือระยะที่เมื่อกี้เราตั้งแล้วก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์ห้า ที่เมื่อกี้ที่เราหาค่าเฉลี่ยแรก นี่เดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วเราก็สั่ง cut plot ออกไป สตาร์ท แผน นะครับเกิดการ